อ่าก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้อยู่ผมเอพีโอซีผมจะมารับของฟรีเป็นกระเป๋านะครับไอ้อย่างแรกเดี๋ยว เข้าให้เข้า map นี้ครับ School of Sport เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้โอ้ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า หนึ่ง เค Like แบบนี้นะครับ จะ copy เอาก็ได้นะ หนึ่ง K L I K E S แบบนี้นะครับ ก็กด remember เลย ปูมนี่เลยครับ เราก็จะได้อันนั้นมาแล้ว ตาประทับมาแล้วนะครับ คลาม อ่า คราวนี้เดี๋ยวผมออกไปดูให้นะครับ ว่ามันได้จริงไหม กระเป๋าเข้าไหมเดี๋ยวผมไปดูให้นะครับ ก็นี่ครับได้ได้กระเป๋ามาแล้วนะครับ กระเป๋ามาแล้ว ก็เป็นกระเป๋าเขียว แล้วก็เหลืองก็ถือว่าสวยนะครับ แนะนำให้เก็บไว้เพราะว่าอนาคตมันอาจจะเก็บไม่ได้ หรืออาจจะกลายเป็นของ limited ก็ได้ครับ ก็สวยก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปด้วยครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า